สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นของคนราศีพฤษภนะคะ ชาวพฤษภคือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบสุริยปฏิทินหรือว่าโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ มาเข้าสู่การทำนายเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพรวมต่างๆนะคะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพักฟื้นทางร่างกาย การพักผ่อนนะคะ จะไม่ได้โหมงานหนักมากจนเกินไปละนะคะ บวกกับมันมีในเรื่องงานต่างๆเข้ามาพร้อมกันด้วยเนาะ หาจังหวะเวลายากนิดนึงนะคะ มาดูกัน ของคนพฤษภ ลัคนาพฤษภกับเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะ ใบแรกว่ามันกระเด็นออกมานะคะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ เป็นไพ่ The World นะ สิบดาบ เด็กถือดาบนะคะ ห้าเหรียญ อืม รู้สึกว่าตัวคุณนะ อาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่แสนจะโหดร้ายกับชีวิตมานะคะ Queen of Wands นะคะ Temperance แล้วก็เด็กถือถ้วย outcome ของคุณคือ หนึ่งไม้เท้านะคะ ในภาพเกี่ยวกับความรักตรงเนี้ยนะคะ อยากจะบอกว่าในสิ่งที่คุณเคยเผชิญ เคยเจอมาในครั้งก่อนๆ ในเรื่องราวในอดีต หรืออาจจะเป็นเดือนก่อนก็ได้ คุณต่อสู้นะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ความเป็นไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ อ้อรู้สึกว่าคุณอยู่เคยเสียใจ คุณเคยมีการตัดสินใจแยกออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้หรือหรือว่าอยู่แล้วมันไม่มีความ ส่งต่อคุณค่าให้แก่กันและกัน ห้าเหรียญเป็นลักษณะของความอ้างว้าง ความว่างเปล่า การอกหักหรือว่าเรื่องราวในอดีตของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นนะคะ มองไปทางไหนก็ไม่มีใครเลย ตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ คุณต่อสู้ด้วยตัวของคุณเองอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่คุณต้องการเหมือนคนกำลังโหยหาความรัก เหมือนคนที่วิ่งตามผจญภัยเพื่อให้ได้ความรักกลับมา แต่ยิ่งผจญภัยแค่ไหน ความรักตรงนั้นยิ่งเสื่อมสลายหายไปนะคะ มันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบ หรือว่ามองโลกได้แบบ อ่า เขาเรียกว่าค่อนข้างคุณอาจจะโปรเทคตัวเองนะคะ ไม่เชื่อใจใครง่ายๆแล้ว เพราะคุณเคยโดนหลอกแทบจะหมดตัวนะคะ เป็นช่วงเวลากว่าที่คุณจะผ่านพ้นมาได้มันหนักมันเหนื่อยนะคะ มันแค้นแค้นเหลือเกินนะคะ อ่า คุณผ่านช่วงเวลาแห่งความยากจนของชีวิตมาแล้ว ต่อจากนี้คุณจะได้เสวยสุข คุณจะได้เสพความสุขนะคะ ดื่มด่ำ ดื่มด่ำในบรรยากาศแห่งความสุขสักทีหนึ่งไพ่สาม อ่า ขอโทษค่ะ อ่า หมายเลขสามก็คือไพ่ The Empress นะคะ The Empress ในใบนี้หมายถึงว่าหากที่ที่ผ่านมาคุณเคยโดนดูถูกดูหมิ่นดูแคลนนะคะ เหมือนคนที่ด้อยค่า เหมือนคนที่ไม่มีคุณค่าในสายตาใคร หรือว่าโดนดูถูก หรือว่าถูกปฏิเสธความรักเพียงเพราะความยากจนความแตกต่างในเรื่องของฐานะต่างๆ ณ ปัจจุบันคุณเป็นคนคนใหม่แล้ว คุณมีหัวใจที่มันเข้มแข็งมีความนุ่มนวลมากขึ้น คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปร้องขอความรักจากใครนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงทรัพย์สินเงินทองโอกาสทางการงาน และคุณกำลังจะได้ประสบพบเจอกับความรักที่คุณเฝ้ารอคอยมานานแสนนานนะคะ คุณเรียนรู้นะคะ กับเส้นทางของชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาหมดแล้ว ต่อจากนี้นะคะ คุณกำลังจะบรรลุเป้าหมาย ได้รับความรักที่มันคู่ควรกับคุณจริงๆ หลังจากที่คุณเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน พลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณมีพลังมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น คุณเรียนรู้ที่จะปรับตัว เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่ให้เราอยู่ในภาวะของของคนเดิมๆ แบบเดิมๆนะคะเนาะ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังคุณอยากให้เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างมันยุติ มันสิ้นสภาพกันสักทีได้ไหมสำหรับคนที่ไม่หวังดีกับคุณสำหรับความรู้สึกที่แสนจะเจ็บปวดตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่ คุณเรียนรู้ที่จะมีความรักมาคุณผิดหวังอยู่ตลอดเวลา คุณลองปลดปล่อยนะคะ อ่า และไพ่บอกว่าความเป็นไพ่สิบดาบคือการปิดปิดการสื่อสารไม่คุยตัดขาดกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณเหนื่อยมันสุดสำหรับคุณแล้ว คุณอยากเป็นคนใหม่ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปลุกพลังจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นมา แล้วความเป็นไพ่ The Hermit นะคะ คนคนนี้เหมือนเกิดความทุกข์เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่มาหล่อหลอมทำให้คุณได้เกิดปัญญามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามความเป็นจริงและมีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ The Hermit นะคะ คุณเหมือนคนที่เฝ้ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้ว่ามีอยู่จริงแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเข้ามานั่นหมายถึงความเป็นเนื้อคู่ หรือว่าคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คนที่จะมาให้พลังงานแห่งความอบอุ่นกับคุณเข้ามาแล้วนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ราวๆประมาณกลางเดือนกันยา คุณจะได้พบเจอเขานะคะ เป็นในลักษณะของบุคคลที่มีความศีลเสมอกัน เขาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคุณเลยผู้ที่เคยสิ้นสภาพความรักมา ผู้ที่เคยโดนปฏิเสธผิดหวังความรักมา แล้วก็ทำให้เขามีความอคติหรือมองโลกค่อนข้างอยู่ในแง่ลบพอสมควร การได้เดินทางมาเจอกันในครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะ The World คือ เป็นลักษณะของการเวียนบรรจบมาเจอกันในในรูปแบบที่ต่างคนต่างเห็นคุณค่าของกันและกันนะคะเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันด้วยลักษณะเป็นพลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกันลัคนากันธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือเป็นคนต่างชาติคนแดนไกลหรือบุคคลที่มีการศึกษาดีประสบความสำเร็จและก็คาดหวังถึงการแต่งงานนะคะอยากมีชีวิตคู่อยากใช้ชีวิตที่ในเรื่องของการปลูกต้นรักแล้วก็ รดน้ำพรวนดินกันอะนะคะส่งเสริมกันและกัน นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเผชิญกับเรื่องราวที่แสนจะเจ็บปวดไปแล้วกับครอบครัวกับคนรอบข้างหรืออะไรหลายอย่างเพราะคุณท้อแต่คนคนนี้เข้ามาเติมกำลังใจให้กับคุณได้คนคนเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เพราะคุณยินดีที่จะเปิดใจรับเขานะคะไพ่หนึ่งถ้วยบอกว่าใจของคุณเริ่มจะมีการ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ นะคะสิ่งที่มันดีต่อใจดีต่อความรู้สึกของคุณหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีจะมีใครสักคนหนึ่งอยากจะก้าวขามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วหยิบยื่นมิตรภาพมิตรไมตรีความมีน้ำจิตน้ำใจหรือความรักที่แสนจะบริสุทธิ์ให้กับคุณขอให้คุณได้พร้อมที่จะเริ่มต้นเถอะเพราะคนคนนี้เตรียมที่จะเตรียมตัวที่จะบอกรักกับคุณแล้วนะคะในพลังงานของคนโสดนะคะอย่างอย่างเนี้ยมีคนเข้ามาเขาจะมาช่วยอะไรกับคุณได้บ้างหนึ่งเลยแหละกำลังใจ จากคนที่เคว้งอะค่ะจากคนที่มีความว้าเหว่ห้าเหรียญมองโลกในแง่ลบหรือว่าคุณแพ้ตั้งแต่คุณยังไม่คบหรือว่าคุณถูกปฏิเสธหรือโดนทำร้ายจิตใจมาตลอดแต่ต่อไปคุณจะเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของคนคนนี้คุณจะเป็นเหมือนบุคคลที่มีอิทธิพลกับเขาเพราะคุณคือ The Empress หมายถึงเจ้าสาวหมายถึงเจ้าบ่าวพ่อแม่ของลูกบุคคลที่จะใช้ชีวิตกันแบบระยะยาวยั่งยืนไปจนตับชั่วนิรันดร์กันไปนะคะ บุคคลคนนี้นะเอามองว่าเขา มองคุณอยู่ไกลๆเขาเป็น The Hermit เขามองเห็นในตัวตนของคุณสิ่งที่คนอื่นเห็นอาจจะเห็นคุณเป็น The Empress บุคคลที่ประสบความสำเร็จทุกเรื่องแต่คนคนนี้เขาไม่ได้มองเหมือนคนอื่นเขามองในเห็นความทุกข์เขามองเห็นในสิ่งที่คุณขาดแล้วเขาก็จะมาเติมเต็มตรงนี้ให้นะว่าเป็นพลังงานที่ดีสำหรับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะความรักดีๆกำลังจะกำเนิด ก่อตัวขึ้นแล้ว แล้วเขามาปลุกพลังในตัวคุณเขามาสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานบวกกับตัวคุณนะคะเป็นคนที่ปรับตัวได้ไวนะคะ เวลาที่คุณเจอเรื่องราวแห่งความทุกข์เหมือนคุณกำลังจะเรียนรู้ที่จะชำระล้างจิตใจที่แสนจะเจ็บปวดแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะการการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันดีมากๆแล้วก็ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ Queen of Wands ราชินีคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์มีดอกทานตะวันมันเปรียบเสมือนตัวคุณที่จะมาเฉิดฉายที่จะมามีพลังบวกมีแรงบันดาลใจมีความสุขขึ้นมาอีกครั้งเหมือนโดนปลุกพลังแล้วคุณทำให้คุณมีกำลังใจที่จะทำงานด้วยนะคะอ่าถือว่าดีมากๆเลย คนโสดจะได้เจอความรักดีๆความรักที่ เขาเข้าใจในความทุกข์ของคุณ เขาเห็นเนื้อแท้ของคุณ แล้วเขาเห็นคุณค่าด้วย เขาไม่ได้มาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ แต่เขาจะมาอุ้มชูให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ถามว่าเขาเปย์ไหม เขาอาจจะไม่ใช่สายเปย์ แต่เขาอาจจะเป็นบุคคลที่ เขามีเหตุและผล เขามีความเป็นผู้ใหญ่ ให้คำแนะนำปรึกษาดี อาชีพอะไรได้บ้างนะคะ บุคคลนี้ นักวิชาการ แพทย์หมอพยาบาล หรือคนที่ มีความสันโดษนะคะ มีคนเป็นคนที่มีความสันโดษมากๆ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร แต่แล้วก็รักเดียวใจเดียวด้วย คนคนนี้โสดมานานนะคะ ผิดหวังกับความรักมาแบบชนิดที่ว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครเลย พอมาเจอคุณปุ๊บ อืม เนี่ย เห็นไหมเขาเป็น Hanged Man นะคะ เขาเคยเป็น Hanged Man มาก่อน พอมาเจอคุณนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณดูมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด มีอะไรที่เขาอยากทำความรู้จัก และเขาไม่รอช้าที่จะตัดสินใจเริ่มในความสัมพันธ์ เพราะนี่คือคนที่เขารอคอยมานานแสนนาน ความสัมพันธ์กำลังจะได้เริ่มจริงๆนะคะ ทุกอย่างนะ ความทุกข์ความทรมานที่คุณมี ความโดดเดี่ยว มันจะหายไปทันทีที่ที่คนคุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ก็ถือว่าดีมากนะคะ ยินดีด้วย ส่วนในความรักของคนที่ไม่ชัดเจนบ้าง ความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจน คือที่ผ่านมานะคะ รู้สึกว่า ความเป็นไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญมันคือเป็นลักษณะของความโดดเดี่ยว การถูกมองแบบไร้คุณค่า ไร้เกียรติ คุณอาจจะเคยถูกใครสักคนหนึ่งประเมินคุณออกมาด้วยในทางที่ไม่ดี หรือคุณเป็นคนที่ต่อสู้กับความรักแต่พยายามแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมา มันทำให้คุณมีการตัดสินใจที่จะแยก เพราะคุณเสียความรู้สึกกับคนคนนี้ เสียความรู้สึกในตรงที่เขาทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีตัวตน เขาชอบพูดอะไรทำร้ายจิตใจกับคุณ หรือเขาเป็นคนที่มีอีโก้แรงมาก มันทำให้คุณเสียใจเห็นไหม คุณแบบเหมือนคนร้องไห้นะคะ ปาดน้ำตาเช็ดน้ำตาให้กับตัวเอง แล้วคุณก็เหนื่อยมากๆ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะกลับมาสนใจในตัวเอง มีการเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ด้วยนะคะ จากคนที่ไม่ใช้แบรนด์เนม จากคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆ คุณเริ่มละ คุณเริ่มจะมีการเปลี่ยน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนให้ใครมารักคุณ แต่คุณกำลังทำให้กับตัวเอง กำลังให้กับ กำลังสร้างรางวัลให้กับตัวเองขึ้นมานะคะ ไพ่ Queen of ขอโทษค่ะ ไพ่ The Empress นะคะ คุณอยู่ในจุดที่สง่างามมากๆ คุณประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีหน้าที่การงานดี อยู่ในสังคมที่ดี ทุกอย่างนะคะ มัน มันถูกรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ แม้กระทั่งตัวคุณคือมีความรักให้ตัวเองอย่างเปี่ยมล้นนะคะ สิ่งใดที่คุณเคยผิดหวังมา คุณบอกว่าให้มันจบเพียงเท่านี้เถอะ คุณไม่ไหวนะคะ คุณรักตัวเอง แล้วก็ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากสร้างความวุ่นวาย แต่ในที่ผ่านมามองว่าตัวเขาอาจจะเคยประเมินคุณผิดมากๆนะคะ บอกว่าคุณไม่ใช่สเปคของเขาบ้างแหละ คุณไม่ใช่คนที่ ตอบโจทย์ของเขาบ้างแหละ แต่ตอนนี้หันมาอีกทีคุณคือ The Empress ผู้ที่เลอค่ามากๆ ผู้ที่ไม่มีใครสามารถจะมาทดแทนแทนที่ของคุณได้ นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อถามว่าจะชัดเจนขึ้นได้ไหมอ้อว่ามีการห่างกันไปก่อน มีการบล็อก มีการติดต่อตัดขาดการติดต่อสื่อสารกันไปก่อน ไม่พูด ไม่คุย ไม่สื่อสาร จบ จบกันไป แล้วก็อยู่กันเงียบๆ มันเกิดการตกผลึกทางความคิด ตกตะกอนความคิดของตัวเองว่า เขายังต้องการคุณอยู่นะ อืม แต่ตัวคุณนะคะ ไม่ได้ต้องการใครแล้ว คุณต้องการตัวเองนี่แหละค่ะ คุณต้องการให้กำลังใจตัวเอง ในมุมตรงนี้อ้อมองว่าคุณเลือกที่จะจบยุติในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณเลือกที่จะสร้างเส้นทางชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง เฟดออกมาทำงาน มาสร้างความรุ่งเรืองก้าวหน้า การรอคอยยิ่งรอก็เหมือนเหมือนเราเสียพลังงานไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้สิ่งนั้นมาหรือเปล่า คุณรู้สึกท้อ คุณก็เลยมาโฟกัสกับการสร้างการประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาแล้วตรงนี้มันเรียงกันหมดเลย สิ่งที่อยากจะสื่อให้นะคะ มันจะเป็นการสิ้นสุดกับความไม่ชัดเจน กับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีสถานะระหว่างกัน คนคนนี้เป็นคนขี้หึงและมีอีโก้เยอะมากๆนะคะ ที่คนกำลังนึกถึง เขาห่างไปอะค่ะ แต่เขามองคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ยังไม่ได้อยากให้คุณหลุดมือไปไหน เขาเกิดความรู้สึกไม่พร้อมมากกว่า เขาไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาไปสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง รวมกับตัวถึงคุณนะคะ ในอดีตอะ คุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่แสนจะเจ็บปวดมา มันเหมือนต่างให้เวลาของกันและกัน คนคนนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันจะไปได้ไหม มันจะไปอย่างช้าๆ ช้ามากๆจริงๆ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เราก็ไม่ได้เร่งมันแล้ว ไม่ได้รีบมันแล้ว มันจะช้ายังไงก็แล้วแต่ให้เป็นไปตามวาระของธรรมชาติ เพราะคุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองก่อน แต่คนคนนี้นะคะ น่าจะมีการเข้ามาหยิบยื่นถ้วยแห่งความรัก ความสัมพันธ์ ขอสร้างความสัมพันธ์ ในช่วงเวลาที่ห่างกันไปเขาคิดถึงคุณมากๆเลย เขามองว่าคุณเลอค่ามาก เลอโฉมมากในสายตาของเขา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนคือได้เริ่มต้นกันนะคะ มันทีแรกมันมีการห่างกันก่อน ห่าง แยก จบกันไปก่อนรอบนึง แล้วคุณก็มาปรับปรุง ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ในเรื่องของภาพลักษณ์ สร้างความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณกำลังได้ในสิ่งที่คุณพึงปรารถนาต้องการ คนคนนี้ก็มองเห็นเข้ามานะคะ เห็นคุณค่าของในตัวตนของคุณ แล้วจะมาเขาจะมาขอสร้างความสัมพันธ์นะ นะคะ ไพ่ The Tower มันเคยจบไปโดยกระทันหันมากเลยนะ ด้วยการเข้าใจกันผิด ด้วยอารมณ์ร้อน หรือว่าตัวเขาอะเหมือนเป็นคนกล้าๆกลัวๆเนี่ยเลยสี่ดาบก็คือแบบคิดบางครั้งคิดจะบอกรัก สักพักนึงก็เบรกไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะมาทำแบบจู่โจมนะ เขาจะมาเขาคิดถึงคุณมากๆเลย บางครั้งเขาก็ไม่มั่นใจอะค่ะ ขออนุญาตดูความรู้สึกของเขาหน่อย เป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็น The เขาอยากเป็น The World อะค่ะ เขามองว่าตัวคุณคือ The World ผู้ที่ประสบความสำเร็จกับชีวิต ผู้ที่เข้มแข็งบุกบ่าฝ่าฟันทุกอย่างมาด้วยตัวตนของคุณ และคุณคือคนที่สมบูรณ์แบบในของในในในจุดที่เขามองเข้ามา แล้วก็ในส่วนนี้ในส่วนของเขาเขาก็อยากเป็น The World ค่ะ เขาอยากโอบอุ้มคุณ เขาอยากสร้างครอบครัว เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาอยากดูแลคุณได้ การที่เขาเงียบหายไปหรือทำไรช้า เขาอยากไปสร้างความมั่นใจก่อน และช่วงเวลานี้เขาทำงานหนักมากๆ จนไม่มีเวลาที่จะพูดคุยสื่อสารกับใครเลย แต่ในใจของเขาอยากเริ่มต้นกับคุณมากที่สุดด้วยนะคะ เขารักคุณ เขาเลือกคุณ และเขาอยากเอาชนะใจคุณด้วย เพราะฉะนั้นน้องมองว่าในเดือนกันยายนนี้เดี๋ยวเขาจะเข้ามาแหละ ถ้าเขาพร้อมนะที่การงานหรือทุกอย่างมันถูกจัดสรรลงตัว จะมีการสื่อสารได้รับข่าวสารจากเขาในรูปแบบที่คุ้มค่ากับการรอคอย เขาจะเปลี่ยนเป็นคนคนใหม่ที่ยอมคุณ เขาจะเป็นคนคนใหม่ที่อยากจะแสดงภาวะความเป็นผู้นำดูแลคุณให้คุณได้มั่นใจว่าถ้าคุณเลือกเขาแล้ว คือเลือกไม่ผิดคน จริงๆคนนี้เขาเป็นคนดูคนนานค่ะนะเขาเป็นคนทำอะไรช้าอยู่แล้ว เขาเป็นคนเก่งในเรื่องงานนะ ลุยสู้ได้หมดเลย แต่ถ้าพอถึงจุดของการทำงานความรักเขาไปไม่ถูกนะคะ เขาเริ่มไม่ถูกเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นลองมีมุมมอง ที่เข้าใจกันและกัน และตัวของคุณนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้มีความสุขเนาะ ให้เรามีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานะคะ แล้วตรงนี้แหละมันคือเสน่ห์ มันจะทำให้คุณชนะหัวใจเขาโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่าตามความรักใดๆเลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นความรักของคนที่ มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนนี้ คนมีคู่อ่ะ ก็รู้สึกเหนื่อย ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเกินต้านแล้วนะ ห้าเหรียญกับอัศวินดาบ ขอโทษค่ะเด็กถือดาบ มันเป็นความรักที่มีการแยก แยกออกจากกัน ไปต่อกันไม่ไหว มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของ ฐานะหน้าตาทางสังคม นะคะ แล้วก็ตัวคุณคือ The Empress คือ The World ในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ ถ้าคนที่เป็นแฟนกันอยู่อ่ะ เหมือนอยากแต่งงาน เหมือนอยากแต่งงานมากๆ แล้วคุณอยากอยู่ในจุดที่ดีของชีวิตแล้ว ในสายตาของเขาคนนั้นคือเขามองว่าคุณเลอค่ามากๆ อ่า แต่ในตำแหน่งคู่ของคุณเนี่ย คนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณ อ้อรู้สึกว่าเขายังเป็นไพ่เด็กอยู่ เขายังไม่มีเงินเก็บ เขายังไม่มีบ้าน เขายังไม่มีความมั่นคงมากพอ หรือเขาประเมินตัวเองไปประมาณว่าเขาด้อยกว่า มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันมีความตะกุกตะกักมันไปช้าคุณคือระดับ Queen of Wands แล้วอะค่ะแต่ตัวเขาเพิ่งจะเรียนรู้จากคุณเรียนรู้การถูกปลุกพลังจากคุณว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะต้องออกจาก comfort zone เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองความสัมพันธ์มันก็เลยล่าช้านิดนึงแต่ถามว่าใจของเขาอยากแต่งงานกับคุณไหมอยากเพราะคุณคือเจ้าสาวในใจของเขาคุณคือเจ้าบ่าวในใจของเขาแล้วเขาอยากสร้างความอุดมสมบูรณ์อยากสร้างครอบครัวทุกอย่างหรือคนคือคนที่เป็นหนึ่งเดียวที่เขาเฝ้ารอคอยมาทั้งชีวิตแล้วเขาเจอแล้วรู้สึกว่า perfect เขาจะไม่ปล่อยให้หลุดมือ นะคะเขาชอบคุณมากๆนะคะเขารักคุณมากๆเลย แต่แค่เขารู้สึกว่าเขามองมาที่ตัวเขาเขาไม่มีอะไรเท่ากับเราเลยนะคะก็เลยแผนการทางความรักมันก็เลยล่าช้านิดนึงคนคนนี้นะคะเป็นคนเก็บตัวเงียบอาจจะไม่ได้คุยสื่อสารกับคุณเลยนะคะแฟนของคุณดูดูทำงานดูมีอุปสรรคเยอะดูเขามีอะไรที่เขาจะต้องแก้ไขหรือเขาจะต้องมีการ สรรสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ในในความเชิงความสัมพันธ์นะคะอ้อมมองว่า พวกคุณน่ะมันตัดขาดกันไม่ได้เพราะความสัมพันธ์มีในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาเชื่อมโยงเกี่ยวข้องด้วยจะมีการพูดถึงการแต่งงานการมั่นหมายการใช้ชีวิตร่วมกัน การขอดูแล แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่ากว่าเขาจะมั่นใจกับตัวเองได้กว่าเขาจะก่อร่างสร้างตัวได้นะคะมันมันช้ามากๆเลยแล้วในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เนี่ย เคยห่างกันไปเคยเลิกกันไป หรือเคยเลือกที่จะไม่สนใจกันเลยเพราะว่าเมื่ออยู่แล้วมันมีแต่ ในลักษณะของการไม่ให้เกียรติกันนะคะตัวคุณก็เลยมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แต่ดูในความสัมพันธ์ของคนมีคู่แล้วอ้อมมองว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเคยมีปัญหากันถ้าเคยแยกกันอยู่ถ้าเคยมีปัญหาในเรื่องเงินต่างๆการเฝ้ารอคอยอะไรที่มานานแสนนานนะคะมันจะได้ยุติแล้วก็จะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆกันใหม่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะพอสมควรเลยเขาจะยกให้คุณเป็น number one ในใจของเขาเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่ โซ่ทองคล้องใจมาแน่นอนราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะแต่ก่อนนะไม่คุยไม่คุยกันเลยไม่มีเวลาเลยมีความอคติมีความแตกแยกแต่ The Empress กับ The World มาจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรนะคะอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือ เป็นช่วงเวลาที่สุขภาพของคุณกำลังดีด้วย แล้วมันก็จะยุติกับปัญหาการมีช่องว่างในระหว่างความสัมพันธ์เพราะมีในเรื่องของลูกในเรื่องของความรู้สึกดีๆที่เราสร้างขึ้นมาใหม่อะค่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณดีขึ้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะขอให้พวกคุณมีสติกับความรักเยอะๆนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ไพ่เก้าเหรียญ เดี๋ยวจะได้เสพความสุขร่วมกันแล้วนะคะ The World โอ้ว้าว มันเป็นหมายถึงการตั้งครรภ์มีบุตรอะหรือว่าเป็นการก่อกำเนิดความสัมพันธ์ที่มันจะไม่ช้าเหมือนเดิมแล้ว ต่อจากเนี้ย ถ้าเขามั่นใจว่าเขาดูแลคุณได้นะ เขาจะเล่นใหญ่ไฟลุกกับคุณ เขาจะขอดูแลคุณ เขาจะเปย์คุณด้วย จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นดวงความรักของคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเรากันเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ใน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ